อันนี้อะไรอ่ะ อ๋อ
R4G เราเคยเจอปะ
นี่ไง อืม อืมไปนู่นเลยเหี้ย
อ้าว ได้บอส มายัง Bed War being taken over by Speed Your local
หวานกันอีกแล้ว
ฮะ Your local Swede อีกแล้วเหรอ พี่คนนี้อีกแล้วเหรอ Your local Swede
เฮ้ยทำไมวิ่งเร็วจังวะอ๋อขอบคุณครับ
เฮ้ยโมฮัมเหม็ดเฮ้ยโรบอคอปไอ้โรบอคอป ไอ้โรบอคอปตัวเดิม
ไปไหน
ตะวัน สวย
ดูโชว์
เยโล
โอ้โหตัดสามทิศทางเลยเยี่ยบอส
Have this
เฮ้ย ตะวัน
and this
ทันไหม
เฮ้ยมันเอาไดมอนด์ไปแล้วอ่ะเสียดายนะ
เกือบตายเกือบตาย
สู้ได้นะ
เฮ้ยโรบอคอปบอส บอสได้โรบอคอป
เกือบตาย
ไหนนายรู้ว่าครับ
นี่ไอ้โมฮัมเหม็ดเนี่ย
ฮะ
มูฮัมหมัด
ฮะ
ฮะ
ตีได้ไง
มูฮัมเหม็ดแล้วก็เพื่อนมันอีกไอ้เหี้ย
ถ้าตายรอบนี้คือเกิดมาเอ้ยถ้าตายรอบนี้ก็คือจืดเลยอะ
ใครตีกูวะ
บอกเลย
ไอ้เหี้ยชมพู
เพราะว่าคุณจะกลับด้านด้านมามือเปล่า
บอสส่งไปเก็บซ้ายดิน่ะเก็บซ้ายเก็บขวาน่ะไอ้เหี้ยบอส
ฮะ
บอสเพชร
เพชรอะไรตะวันเพชรกันหยัด
เพชร อะไร
อ่าฮะ ไอ้
มึงยังต้องเดินไปเก็บอีกเหรอเนี่ย
อุ้ยเอ้า
อ๋อเพื่อความ
ทำไมกู
ไอ้บอสโดนปะน่ะ
เอื้อมไกล
โดนไหมน่ะ พี่ยังเห็นเพชรอยู่
โดนดิ
นี่แหละถ้าไม่ตายก็
ที่เดิมอยู่เลยไอ้เหี้ย
อะไรวะ
จะได้เหล็กมา
ไอ้เหี้ยน้ำตกไอ้สัส
ไหลต่อได้
เฮ้ยบอสบอสเก็บเก็บเก็บตัดหน้าตัดหน้าตัดหน้า
เฮ้ยไม่ถึงเฮ้ยไม่ถึง
ไอ้บอสบอสบอสเอาดีๆบอส
ไม่บอกเสียจังหวะนะ
ไม่ง
บอสซ้ายบอสซ้ายบอสซ้ายเก็บซ้ายเก็บซ้ายหน่อย
บอ
ได้เลย
เอาเราใครเก็บไปแล้วอ่ะโอ้โห
ส้มไง
หวัดดีเพื่อน
มันเก็บแล้วนี่ อันนี้ไง
มีฮามิชิอยู่กลางด้วยเหรอ
เฮ้ยโรบอคอป
เฮ้ยด่านตัวเดิมเลย
เอ้ยเอิร์ธขอ stack หน่อย
อ่า
อ้าวทางแม่ง เอาไอ้โรบอคอปก็
ยังไงเพชร นั่นน่ะเพชร
เฮ้ยนายเร็ว แรงมากนาย
เออสวยเอิร์ธ
อุ้ย เกือบตาย หมดแรง
เข้าสวยเข้าสวย เข้าสวยร้อน
การเดียนเกิด
เฮ้ยเอา เอาเฮ้ยเอาอะไรอ่ะ
อ๋อ ยังไงอะทีนี้
เอา
ไอ้สัสมันจะเดินไปเก็บเพชรแม่งล่วง
ตายได้เนี่ย
พี่หยุด พี่หยุดผมไว้
อุ้ยสายอะไรอ่ะ
ผมต้อง ผมต้อง
ผมต้องฆ่ามัน
ผมน่ะ ผมน่ะ
นะไอ้เหี้ย
ผมน่ะสแต็กจะหมดแล้ว
ผมอ่ะ อืม
วากาตา
วากตาเลย
เฮ้ยฆ่ามันบอกเคว่ะมันแค้นกูว่ะเฮ้ย ทำไงดีอ่ะ
แกนแดะ <laughs>
มันแค้นกูอ่ะ
เฮ้ยมันมา
ผมน่ะ เอาละ
ผมอ่ะกำลังตองแตง
ผมน่ะมาเร็ว พี่สายคน
วัช ใช่ฮะวัช
ปุ๊บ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  ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
เจอกันหน่อย โอ้ยใครมาเลยหรอแปลกหมดปี
ปุ๊บ
เสียเชิง
เอ้ยพี่ทำสะพานเหรอ สะพานไหนสะพานเหิมสะพานเหิม
อุ้ยตัวแรงนี่หว่านาย
เฮ้ยเราบอกเขาวิ่งกันเลย
มันไม่แรง
เฮ้ยนาย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอิร์ธเออเอามัน
อุ้ยมิโดริยะโชเนน
โคตรแรงเลยนาย
เยี่ยลง
แรงมาก
ตัวนี้
ตะกี้มันยังไม่แรงขนาดนี้เอิร์ธ
อ๋อ
ทำไมมาแรงจังวะ
ไอ้บอสมีคนตามมา
ไปอัพอะไรหรือเปล่า
มาดิก็มาดิก็มาดิพูดเล่นพูดเล่นพี่พูดเล่นพูดเล่น
โอ้โห
เฮ้ยระวังแมลงกัดตรงนั้นน่ะแมลงมันดุ
เปิดไปนี่
ปล่อยให้ไหล ไป เฮ้ยตอนดูการตัดหน้าฮึบ
เอออ้าว
อ้าว
อ้าว
ไอ้บอสอะไรอ่ะ
ไม่ได้แต่มันเพชรมันเกิดพอดี
โอ้ยแลกจิต
ผมน่ะไอ้โรบอคอป ไอ้ตะมุตะมิ ไอ้
ตุ่ม
ตุ่มติ่มตุ้มติ้ม
หมูกุกกุมึงกึ่ง
ตุ่ม เฮ้ยแล้วใครเขาต่อทางอย่างนี้อ่ะ
ทำไมทางมันเป็นอย่างนั้นไปได้วะ
เออพาใครมาเนี่ย
หมูกุกกุตุ้มมึง มันพูดไงนะ
หมูกุกุตุอุ่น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 ต้มนึ่ง
หมูกบอุกอุ่นตุนตุ่นตุ่นอะไรสักอย่างอ่ะ
พี่ไฟคอนไปไหน
มันไม่ทัน จะได้
หมูหมึกอุดกุหมูหมึกกุ้งอุ่นตุกตุก
หูหึกกุ้งหุ่นอุ่นตุ่นตุ่มต้มนึ่ง
หมูหมึกกุ้งหมูอุ่นกุ้งอุ่น
หมูหมกกึ่ง
ต้ม ต้ม
ตาท้ายเป็นนอน
หมู
อือหือหูหึกกุ้งหรอก หูหึกกุ้ง
เฮ้ยเอิร์ธมันตามมาเต็มเลย
แรงนายมันแรงมากนายแรงมากไม่ไหวไม่ไหว
โอ้ย เออ เออ
เอาดิ
เออ
มันสายขนนกนะหนีได้หนี
เอ้ยไอ้ตะมูตะมีจะไปไหน
มันสายขนนกมันสายขนนกมันสายขนนก speed 3-4ขึ้นอ่ะ ไม่รู้อ่ะ
โอ้ยโอ้ยช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วยเอ้า
ขออนุญาตไปก่อนแล้วกัน
เอ้ยใครวะ ใครอ่ะชโนไทย
ปวดหลัง สุด
เอ้าเฮียนี่ตีกูตก
ตั้งแต่เช้าจนถึงเย็นได้นอนบนเตียงประมาณ2 วินาทีอ่ะ
เฮ้ย
อันนี้ชักเอาใหญ่ มานี่ speed แล้วเอาใหญ่ อันนี้ก็ยิงใหญ่ เฮ้ยยิงไม่โดน
ยิงธนูเหรอพี่ น้องเอ้ย กูเกือบตายเร็ว
หลังมา
น้องเอ้ย น้องเอ้ยนึก รักแล้วน้องเอ้ยน้องเอ้ยน่ารัก
ยังไงดีนะ
หมูหมึก กุดตุ้งตุ้งหนึ่ง ล่วง
สวย
คุณพี่สายคน
สวยจะจัดเลย
เลย
เกือบตาย
เอ๊ะ
ไอ้เหี้ยแม่งตีรัวชิบหายเลย
เยี่ยนระบบออฟที่ไหน
เฮ้ ยอ๋อไอ้บอสนี่หว่าเหี้ยกูตกใจหมดเลยบอส เกือบจะหุดกุ้งแล้ว
นี่คนมาอ๋อ
โอ้ยอะไรอะ
เฮ้ยเป็นอะไรอะเป็นอะไรอะ
โอ้ย
รู้สึกเหมือนจอแบบมันปึ๊บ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 ยังไงก็ไม่รู้อะ เฮ้ย
โอ้ย
อ๋อ
โอ้โหเอิร์ธช่วยชีวิตไว้
โอ้โหนายเลือดติ่งหนึ่ง
รีบจบแล้วมันกูปวดท้องนะไอ้เหี้ย
โอ้โห
หมูหมึกกึกกึกตุ้งตุ้ง
มีเครื่องบอกเลย ช็อตลาดการเดียนนี้ ที่เพื่อนเจอกันหน่อยวิ ยิงผิดพลาดฮอกไกโด มันไม่มีบล็อกใช่ไหมล่ะเพื่อน มันไม่มีบล็อกใช่ไหมล่ะเพื่อนไม่มีบล็อกหรอ
เออเอ้า
มันไม่มีบล็อกใช่ป่ะล่ะเพื่อน
จะบอกว่าแร่เกิดมาแล้ว3 รอบแต่ยังไม่มี emerald เกิดจากแร่เลยกูจะบ้าตาย
หมูหมุกกุกตุกกุมงตุ้ง
เฮ้ย
ไอพี่สายคอน เหี้ย
เฮ้ยติดหิน
ซิ่งเกิน
ติดขอบห่าเลยเนี่ย โอ้ยิงไม่ออก ยอด ดยอด
วอยเกิดแล้วเพื่อนวอยเกิดแล้ว
The Boy Key Something มั่ง
ใครเก็บอะไรอ่ะหอยเอิร์ธเนี่ย โยนเข้าไป ยิงเข้าไปโยนทั้งยิงทั้งโยนทั้งโยนทั้งยิง
ล่วงสอง
ว้ายธนูหมด เร็วเหมือนกันนะเนี่ย
ตาย โอ้
โอ้ โอ้ชิต โอชิต
แลกอะไรดี
โอชิต โอ้วอยตีวอยตี ทั้งวอยไม่ค่อยไม่เก่งเลยอะ
เฮ้ยไอ้ตุตะมานี่
ตุตะ
จะไปไหน
เฮ้ยวอยตีวอยวอยตีซอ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 
เออ
มันเจ็บใช่ไหมล่ะเพื่อน หลังเข้า
เอ้าฆ่าใครได้วะเนี่ย
เอ้ย ยิงแบบสแปมละนี่
เฮ้ย ไอ้โรบอคอปไอ้ตะมุตะมิ
ลงมาจับหัวละ
เยสไปขุดฐานเราอะ
เออแมลงติดแมลงติดตัวแมลงติดตัว
ดูดิจะไปขุดได้ไกลแค่ไหนเอา
อ๋ออ๋ออ๋อ
มันก็ตีแรงกันนะโว้ย
มันจะตีแรงอะไรกันนักหนาไอ้พวกวอย
ไม่ทัน
จะขุดว่าสีเหลืองอะ
นี่
ขุดไหม
พูดสแต็งหมดพอดีเฮ้ยเอ้ย อุ้ยเฮียแรงจังวะ เย็ดเม
นี่ ดูแร่ฐานมันดีเต็มเลยอะ ไม่ขุดเลยอะ
เฮ้ยมันตามลงมานะสวนได้นะ
ธนูหมด
ธนูหมด
<laughs> เดี๋ยวขอแลกฐานมันก่อน ว้าวแรงจังวะ งุย นี่ที่ขุดไม้เอา หมด สีส้มสีชมพู
ไป
สีส้มสีชมพู วิ่งสิ วิ่งสิ ว้าไป วี่ช็อตสุดเกือบสวย นี่
ก็ตกว่ะเฮีย
เยส ต่อขึ้นยังไง สีชมพู ไงต่อ
เอออย่าเพิ่งไปเล่น
กูว่าเสียงภูมิไปด้านล่างนะ เฮ้ยเสียงภูมิมันตอบไปด้านล่างอีกแล้วกู
เอ้าไอ้บอสนี่หว่า
บอสแม่มึงอ่ะ
เอ้า
มึงดู
วันนี้ไอ้หวานเหรอเฮ้ยเฮ้ยที
เฮ้ย อย่าง นี้ต้อง TNT นะ
นี่จัดสักหน่อย บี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 
<laughs> ไป เฮ้ยยัง
อุ้ย เฮ้ยนายต่ออือ
ไอ้ตอนมึงหัวเราะอะไรมึงหัวเราะอะเออ
แล้วมันจะไม่แอบทำไม